Thank you E A for making this video possible. สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเปลี่ยนบริษัทวาดภาพของเราในเกม The Sims สี่ นำโดย ซี อี โอ Alice มาเป็นบริษัทบ่มและขายไวน์ผลไม้พรีเมียม จ้างพนักงานมาดูแลตั้งแต่กระบวนการผลิต และย้ายบริษัทสุดโมเดิร์นแต่พื้นที่จำกัดแล้วของเรา มาที่ไร่ชนบทที่ใหญ่และสวยขึ้นกันค่ะ ความเดิมตอนที่แล้วคือเราได้เงินมา สี่แสน Simoleon จากการขายภาพวาดตาม challenge นะคะ ตอนนี้อลิสอยู่ที่ยิมของบริษัทนะคะ เพราะว่ามีคนทักว่าน้องนุบนิบขึ้นหรือเปล่า แต่ถึงแม้เราจะได้เงินมาตั้ง สี่แสนแล้วเรายังเหลือภาพวาดในกระเป๋า และที่ขายได้อีกอยู่ตรงนี้อยู่นะคะวิรูปนี้สวยมาก เรามาขายให้หมดกันค่ะ ก่อนที่จะทำการย้ายเมือง น่าตื่นเต้นมาก ชีหิวโอเค ให้น้องทานอะไรสักก่อนแล้วมาขายกัน ส่วนเจ้าลิลลี่เจ้าของบริษัทตัวจริงก็อยู่ดีนะคะ เพิ่มโบให้น้องด้วยหนึ่งกลุ่มน่ารักมาก อ่ะ กินสลัดเรียบร้อยแล้วหน้าตาดูดีจะเก็บในตู้เย็นและก็อะไรมาขายของนะบัดนาวค่ะ ten table แต่ว่ารอบนี้อยากขายให้หมดเร็วไม่เน้นกำไรค่ะ เพราะว่าจริงๆน้องอลิสก็คือถือได้ว่าเป็นคนรวยท่านหนึ่งและลดลงมาเหลือประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์เอาขายออกไวดีกว่าค่ะ ใครอยากได้ราคาถูกที่สุดของบริษัทเราตอนนี้ต้องเร่เข้ามา เดี๋ยวเราก็สต็อกเพิ่มเหมือนมันจะมีอีกเยอะเลยในกระเป๋าอะค่ะทุกคนเนี่ยอะสต็อกเพิ่มมาเชิญค่ะเชิญ เจ้าของบริษัทตัวจริงอยู่ในหมู่ผู้ซื้อนั่นคือลิลลี่เองค่ะ ถ้าสต็อกเพิ่มจะมีอีกไหม oh my god รูปเยอะมากค่ะทุกคนตอนนี้ และ อี พี นี้ใครที่รอคอยคู่จิ้นแน่นอนค่ะอลิสจะมาพร้อมกับเรื่องราวของความรักด้วยค่ะ เพราะเราต้องไปที่ gen ต่อไปได้แล้วนะคะ เพราะว่าชีก็ถือว่ารวยและสำเร็จในการเป็น rich และขายหมดแล้วค่ะ ได้เงิน สี่แสนแล้วจากที่ maintenance บริษัทบางอย่างไปแล้วเงินก็หายไปส่วนหนึ่งโอเค เดี๋ยวดูแลตัวเองแล้วก็พรุ่งนี้มาจัดระบบแผนกบริษัทเราใหม่กันค่ะอ้าวทาสแมวขี้เหงา เล่นกับแมวก่อนนอนหนึ่งกลุ่มความเหงาจะได้หายไปสีเหลืองอีกแล้วค่ะ ชีขี้เหงามาก ถึงเวลาต้องมีแฟนจริง ๆ แล้วค่ะอุ้ยลิลลี่ก็เข้าคอกไปนอน น่ารักอะไรอย่างนี้ I've been thinking about getting to know Nanami better as a friend. Do you think the two of us should hang out? ฉันอยากจะรู้จักนานามิมากกว่านี้เธอว่าเราควรจะสนิทกันมากกว่านี้ไหมถ้าใครจำได้นะคะ จาก อี พี ที่แล้วฮิลลารีเนี่ยเป็นคู่จิ้นของเราเลย เพราะว่าอยู่ดีก็มาจีบน้องอลิส แต่ฝันพังทลายนะจ๊ะฮิลลารีนางมีสามีอยู่แล้วค่ะเฮกเตอร์รอเลนเราไม่เอาแนวนี้ค่ะ ไม่ทำบ้านแตกไม่เอา เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอนทั้งคู่เซ็งฟีเจอร์ midlife crisis ของเกม The Sims สี่ มากนะ Has Alice really been done enough with her life? ฉันสำเร็จมากพอแล้วเหรอในชีวิตหล่อนเป็นเจ้าของบริษัทที่ทำเงินอาทิตย์ละ สี่แสน Simoleon ได้หล่อนจะต้องการอะไรอีก ก่อนจะเครียดเรื่องชีวิตอันดับแรกรู้จักล้างจานก่อนเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันต้องลากไปไว้ในเครื่องล้างจานให้ตลอด กว่าจะเริ่มวันได้นี่ไม่ได้ต้องแค่ดูแลความต้องการนะ ดูแล mood and tone นางอีกให้เป็นแบบ positive mood อีก โอ้ไม่นะกำลังจะจัดการกับแผนกแต่ว่าอะไร greenhouse ที่ปลูกผักออร์แกนิกของเราเละมาก ฉะนั้นเราจะเรียกทีมคนสวนเข้ามาดูแลก่อนสักนิดนึงค่ะ ตอนนี้ก็มีโซเฟีย รามิ แล้วก็เดเร็ก ทุกคนดูมีความมุมานะในการทำสวนอย่างมาก ดิฉันแช่มชื่นใจมาก จะต้องจ่ายโบนัสอย่างงามเลย มีเงินตั้ง สี่แสนเนาะ คุณสำหรับงานที่ทุ่มเทของคุณลุงนะคะแอบให้น้องสาวตัวเองสักประมาณพันหนึ่งค่ะ What the Loss in the family from losing a parent. No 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 ไม่นะทุกคนเกิด moodlet sad แล้วก็บอกว่าจากการสูญเสียผู้ปกครอง ใครเป็นพ่อค่ะเฟลิกซ์เสียชีวิตแล้วค่ะ เราต้องไปหาแม่ก่อนนิดนึง แผนการย้ายบริษัทต้องชะลอไปหนึ่งวันค่ะ กลับบ้านนิดนึง โอ้อลิสน่าสงสาร เราให้น้องอลิสใส่ชุดดำกลับบ้านไปเยี่ยมคุณแม่นิดนึงค่ะ เออความรู้สึกหนักอึ้ง แต่มาถึงบ้านแล้วค่ะ นี่ใครอ่ะ น้องสาวเราเหรอคะทำไมน้องไม่ happy ที่เจอเราเลยวะ แต่แน่ๆล่ะ พี่ต้องสอนน้องเขียนคิ้วใหม่ แม่ก็ปลอบเราคืน แต่ความซิมเสียนะคะ เศร้าไม่นานหรอก อลิสตอนนี้คือจะสนิทกับโซฟีที่สุดนะคะ เพราะว่าเด็กคนอื่นๆ คือยุ่งชีไม่มีเวลามาช่วยเลี้ยงเลย แต่เรามีแผนการค่ะทุกคน ทุกคนจะเศร้าไม่นานหรอก เพราะว่าในเกม The Sims สี่ มีหลายวิธีมากที่จะ bring the dead back หรือว่าชุบชีวิตคนขึ้นมาค่ะ อลิสได้รู้ว่ามีไวน์บางประเภทที่ชุบชีวิตคนได้นะคะอ๋อควินบอกว่าตอนนี้เราก็เหลือกันแค่นี้คำว่าแค่นี้ของแม่คือแม่มีน้องเพิ่มอีกตั้งสามคนนะแม่ It'd be really nice if we could move in with you. มันคงจะดีมากเลย ถ้าทุกคนทั้ง สี่ คนนี้ได้ย้ายเข้ามาอยู่กับอลิสนะคะ ยังก่อนแล้วกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววุ่นวายมากอลิสต้องหาแฟนอีก เดี๋ยวให้อลิสมีน้องแล้วก็ลงตัวก่อนค่ะ มี gen ใหม่ก่อนเราค่อยรับแม่กับน้องมาอยู่กับเราเนาะ คือแม่เคืองมากที่เราไม่รับแม่ไปอยู่ด้วยตอนนี้ค่ะ เหมือนลูกกตัญญูแหละ ให้ feel ลูกกตัญญูมากตอนนี้ แต่น้องชายเราคือได้พ่อมาเต็มๆเลยค่ะ เห็นแล้วนึกถึงเฟลิกซ์เลย ไปดำเนินตามแผนกันกลับบ้านค่ะ ไปโยกย้ายบริษัทกัน กลับมาถึงบริษัทแล้วนะคะ บรรยากาศในวันที่พ่อเสียคือฝนตกไปอีก ฉะนั้นลาก่อนแผนกวาดรูปสิ่งนี้ทำให้อลิสเศร้าซะจนปิดแผนกวาดรูปลงและโฟกัสไปที่การทำไวน์วิเศษดีกว่าค่ะ แล้วเราก็ย้ายไปฮิวใจเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นในชนบทกันทุกอย่างลงตัวจะได้พาแม่กับน้องมาอยู่ด้วยเนาะ เราจะย้ายมาพื้นที่ดิน ห้าสิบคูณสี่สิบ อันนี้นะคะ มายกบ้านมาลงกัน เราอยากให้วิวด้านหลังเป็นน้ำตกกับต้นไม้สวยๆเหล่านี้ ฉะนั้นบริษัทเอามาวางด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ เอาไปไว้ข้างล่างเลย ไม่มีอีกแล้วสวนลอยฟ้าไม่จำเป็นต้องลอยค่ะ มาเก็บของทุกอย่างใส่กระเป๋าย้าย greenhouse ไปไว้ข้างล่างกัน หรือห้องนอนพนักงานด้วยค่ะ เพราะเราสังเกตว่าพนักงานก็ไม่นอนอยู่ดีค่ะ เปลี่ยนเป็นห้องไว้รองรับสมาชิกในครอบครัวเราค่ะ ไม่มีอีกแล้วบอร์ดขายภาพต้องเปลี่ยนเป็นอะไร ห้อง wine tasting ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทาสีใหม่ recolor ให้ดูมีความเป็น country มากขึ้น อันนี้มันดูแบบบริษัทในเมืองมากเลย พื้นก็อาจจะเป็นแนวแบบมีหญ้าแซมแบบนี้ค่ะ ใส่รั้วเป็นไม้ฟาร์มเข้าไปนิดหน่อยสิ ฐานก็ดูมีความ rustic มากขึ้นค่ะ แต่ยัง clean อยู่ และบ้านอลิสเราคิดว่าจะต้องแยกตัวออกมาด้านข้างให้ชัดเจนมากขึ้นสิอุ้ยปรากฏว่าเราชอบสีไม้แบบซีดๆอันนี้ทั้งหลังไปเลยดีกว่าค่ะ Rebrand Hell Factory Version Farm กันไปเลย ด้านขวาของบริษัททำเป็นบันไดลงมาและตรงนี้เป็น half wall เพื่อที่จะลงไปชั้นใต้ดิน ซึ่งเป็นพื้นที่ หมักและบ่มไวน์ค่ะ เพราะบ่มไวน์ใต้ดินของแพ็คนี้จะบ่มได้นัวกว่าถ้าบ่มใต้ดินค่ะ greenhouse เก่าจะจัดให้เป็นห้องนอนน้องๆ สาม คนในวันที่เราพร้อมพร้อมกับแน่นอนความวัยรุ่นวัยใจต้องมีบันไดลิงให้ ด้านหลังเป็นอาคาร greenhouse ด้านล่างเป็นรั้วไม้แบบนี้อ่ะ จริงๆก็เปิดเป็นรั้วไม้โปร่งทั้งสองชั้น มีบันไดลิงปีนขึ้นมาหนึ่งตำแหน่ง พร้อมจะปลูกผลไม้ออร์แกนิกเพื่อบ่มไวน์และตรงนี้จะต้องเป็นร้านค้าไวน์ของเรา เป็นบริษัทขายไวน์ผลไม้แห่งแรกในเมืองนี้ค่ะ ด้านข้าง shop เราก็ทำทางเดินโดยเฉพาะเชื่อมไปที่ฟาร์มเลยนี่ ขายยังไงให้ขายออกบอกเขาไปเลยว่าฟาร์มออร์แกนิกค่ะ ปูพื้นหินสักนิดนึง นี่จะเป็นร้านขายไวน์ที่หรูหราหมาเห่าที่สุดในเมืองค่ะ ชื่อร้านขายไวน์ของเราก็ตั้งตาม ชื่อคุณพ่อผู้ล่วงลับสวนออร์แกนิกของเราเป็นรูปเป็นร่างและอีกนานไหมเนี่ยกว่าจะได้เล่น เส้นทางบ่มและขนส่งไวน์ผลไม้ใต้ดิน ถามว่าต้องทำขนาดนี้ไหมวะ ยุ่งยากอย่างไม่จำเป็นว่ะ พูดจริงๆ แต่ว่านะ สร้าง scenario ให้มันดูน่าตื่นเต้นไง เปลี่ยนทิศของร้านนิดนึงดีกว่าค่ะ ต้นไม้จะได้ไม่บังหน้าร้านแล้วก็อีแบบนี้ดูเป็นไง ดูเข้าทีหรือไม่ เออ พอเรียงชั้นไวน์เต็มๆอย่างนี้ยังกับร้านขายไม้กายสิทธิ์ของโอลิเวนเดอร์ยังไงอย่างนั้นน่ะแมแบบนี้เลยแมเออ แล้วก็วางแบบว่านี่คือไวน์พรีเมียมที่สุดของเมืองอยู่ตรงหน้าคุณแล้วค่ะ และเหลือแค่บ้านของน้องอลิสตรงนี้แค่นั้นเอง เราจะทำเล็กๆกับทุกคนไม่นาน ไม่นาน เสียงสูง ภาพในหัวก็คือว่าเอาอีกแล้ว มีคำนี้ทีไรทุกท่านก็เกิดอาการหลอนขึ้นมาเลยค่ะ ภาพในหัวอีกแล้วเหรอ จะมี hanging building อยู่ข้างบนชั้น สอง ค่ะ เพื่อแสดงความเป็น ultra modern ก็ต้องขอบคุณช่อง Kate Emerald นะคะ ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ build ลักษณะนี้ค่ะ ได้และห้องนอนกล่องใสที่ทำให้หลายท่าน question mark กับกฎฟิสิกส์ว่าลอยอยู่ยังไงวะ แล้วก็มีผนังใสออกมารับหลังคาแบบนี้ทั้งบนล่าง กล่องด้านข้างต้องใสให้หมด แล้วก็ใช้หน้าต่างอันเนี้ยของ Host Ranch มีความ rustic แต่ยัง modern ก็จะเป็นกล่องโปร่งละจ้า ห้องนอนอลิสเท่ากับ showcase ของคนทั้งเมือง ใครอยากรู้เรื่องอลิสก็แค่มาแถวต้นไม้แถวเนี้ยนั่งดูก็ได้เห็นชีวิตอลิสแล้วค่ะ เอาเนี่ยเลยค่ะ ภาพในหัวประมาณนี้มี interconnected brick คนวัยทำงานอ่ะเนาะคิดถึงงานตลอดจากห้องนอนอลิสก็สามารถเดินไปที่บริษัทผ่าน garden ได้เลยค่ะ Rustic Ultra Modern Farmhouse พลาดได้อย่างไรในการเอาพื้นใสมาวางค่ะ ความ Ultra Luxury ของเรานี้จะต้องมีความเห็นอะไรเห็นน้ำจากด้านบนได้นิดนึงค่ะอ่ะไปทำส่วนที่เหลือของบ้านกันค่ะ หน้าบ้านคร่าวๆนะคะ ไม่ทำอะไรมากเดี๋ยวมาติดไฟนิดนึง เราจะเหลือพื้นที่ด้านข้างบ้านไว้ทำไมมากมายคำตอบก็คือเอาไว้เลี้ยงม้าค่ะ เป็นรุ่นลูกอลิส ความ modern เท่ากับไม่มีพื้นที่ส่วนตัวค่ะ เปิดทุกสิ่งอย่าง ยังค่ะ ยังไม่ไปไหนยังเพลินๆ ประตูเข้าบ้านขอใช้ ซี ซี หนึ่งกลุ่มเสร็จแล้วค่ะ external structure ของบ้านเน้น double volume เพราะขี้เกียจทำห้องค่ะ finally เสร็จแล้วค่ะ ทุกคนไม่อยากดูนาฬิกาเลยว่าใช้เวลาไปเท่าใด นานแน่เลยอะไม่คิดว่าจะนานอีกแล้วครับท่าน เราเพิ่ม detail ความเป็นรถ truck ขนส่งของใช่ไหมนี่ตรงนี้น่ารักมาก ชอบ shop เฟลิกซ์ของเรามาก ส่วนแรกคือเข้ามาในบ้านเลยจะเป็น receiving area สำหรับคนส่งของ delivery และเมื่อมาทางขวาก็จะเจอเป็น greenhouse ที่มีที่จิบชาค่ะตรงนี้ นั่งอยู่ตรงนี้วิวด้านนอกก็คือให้ feel ความแบบย้ายมาอยู่ชนบทที่แท้จริง เข้าจากมุมรับแขกมาก็จะเป็นประตูอีกชั้นหนึ่งค่ะเพื่อที่จะเป็น area พักผ่อนที่ connect ไปสู่สระว่ายน้ำและก็ครัวค่ะ เราชอบมาก ดูดิมันมีความ interconnect กับห้องนั่งเล่นน่ะ แล้วมาตรงนี้ก็จะใช้ horse ranch เป็นส่วนใหญ่ค่ะ ก็จะมีห้องนอนของเราที่ลอยสูงอยู่ตรงนี้ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสอง section ค่ะ section แรกก็ตรงนี้เป็นห้องนอนค่ะ ให้น้องอลิสเห็นวิวตอนตื่นนอนเต็มๆเลย แล้วก็อันนี้เป็นมุมจิบชาเล็กๆ และห้องนี้เราชอบมาก กั้นออกมาตรงนี้เป็นเหมือนกับห้อง research หันมาด้านนี้ก็จะเป็นมุมทำไวน์และมุมชิมไวน์ค่ะทำไวน์เสร็จก็จะมีตู้เก็บบ่มไวน์ตรงนี้ด้วยค่ะ และเมื่อเดินไปตรงนั้นก็จะเป็นทางเดิน interconnected ไปที่สวนออร์แกนิกของเราค่ะ และโซนชั้น สอง อีกโซนหนึ่งก็คือโซนที่ขึ้นบันไดด้านนอกมาแล้วเจอเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำแบบ walk-in closet ค่ะ ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นมุมอ่างอาบน้ำที่ทำคล้ายๆกับหลังเก่าเลยค่ะ เน้น clean clean เรียบๆนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรวางหนังสือ ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ใช้เวลานานกว่าที่คิดแฮะ จะลงเมื่อไหร่วะเนี่ย ทุกอย่างจะเน้นเชื่อมกันนะคะ เพื่อให้ซิมทำงานได้สะดวก แล้วก็บริษัทเราเปลี่ยนมุมวาดภาพเป็นมุมปลูกต้นไม้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ หวังว่าจะชอบ ไปเล่น gameplay กันสักที มาทำผมใหม่ก่อนเปิดร้านนิดนึง อ้าว ร้านไวน์เราภายในก็ประมาณนี้นะคะ ไวน์ที่ได้มาจะมาวางขายตรงนี้ รู้สึกว่าจะขายเป็นแก้วได้ด้วยอ่ะ ช่วงแรกๆ Grand Opening ใหม่ๆ เราจะขายแก้วด้วยนะคะ แต่อันดับแรกเรามาวางพืชผักที่จำเป็นต้องวางก่อนค่ะ นี่สี่โมงเย็นแล้วเนาะ แมวเราเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวนี้อีก oh my god แมวเรา เดี๋ยวพ่อเป็นผีแล้วพ่อจะชวนหนูไป festival ได้ไง โอเค ไปไปหาพ่อกันดีกว่าค่ะ เพราะน้องคิดถึงพ่อมาก อ่ะ เราเองก็หิวข้าวแล้วอยู่ในเมืองกับ Spice Festival ไม่เคยมามาก่อนเลยอุ้ยมันสดใสนะเนี่ย Looks like Alice is having a bit of trouble with those chopstick นางใช้ chopstick ไม่เก่ง ใช้ตะเกียบไม่เป็นละหนึ่ง เศร้าแต่ก็ต้องคุยกับพ่อเนาะอ่ะพ่อหนูจำเป็นจะต้องอะไรกลับไปดูฟาร์มแล้วพ่อหนูจะหาไวน์มาชุบชีวิตพ่อให้ได้ ไม่รู้ทำได้ไหมนะ กลับมาก็มารดน้ำดูแลตัวเองสักหน่อย คืนนี้ก็ดูแลแมวดูแลตัวเองไปก่อน แล้วพรุ่งนี้เรามาเซตบริษัทกันค่ะ ลืมลืมค่ะ ต้องกอดแมวก่อนนอนหนึ่งทีด้วยฝันดีลิลี่ เช้าแล้วพร้อมเริ่มงานบรรยากาศกำลังสดใส เรามาทำอาหารเช้าบวกกับเสิร์ฟอาหารพนักงานกันค่ะ อ่ะอลิสผู้กำลังทานอาหารเช้า scramble egg ได้แล้วค่ะ เก็บไว้ในตู้เย็นแล้วเดี๋ยวให้น้องทำพิซซ่าอีกถาดหนึ่งพนักงานเยอะอะเนาะอู้ดูดีมาก เดี๋ยวชั้นบนจะเป็นการปลูกพวกสตรอเบอรี่แล้วกันนะคะ วางไว้ก่อนที่เราจะเรียกพนักงานมา วางยาวๆ วางชีวิต country girl นี่ก็ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้ได้องุ่นมาเพิ่มอีกแล้ว คุณสวนทุกคนเราได้เลมอนนะคะ ดีใจมาก เลมอนเนี่ยก็ทำไวน์ได้ราคาเหมือนกันค่ะ มันได้ใช้กล้วยด้วยไหมอ่ะ ดูสิ ฉะนั้นพืชผลเฉพาะที่เราต้องมีแอปเปิล grape สตรอเบอรี่แล้วก็ potato นะคะ เราปลูกหมดแล้ว แต่ว่าสตรอเบอรี่เราไม่ค่อยได้กับ potato เปิดมาไม่ค่อยได้เลย เอาองุ่นมาปลูกแปลงนี้แล้วกันค่ะ ปลูก indoor ด้วยอ่ะ แม่โทรมา oh my god อ่าขอโทษนะที่ต้องตัดสายแม่อยู่กับพ่อไปแล้วหนึ่งวัน วันนี้ไม่ว่างจริงอะเอาละปลูกเท่านี้ก็เยอะมากพอแล้วเรามาเปลี่ยนโครงสร้างบริษัทกัน ฉะนั้นแล้วเราก็จะมาเริ่มให้เขาเปลี่ยนมาทำสวนกับเรากัน ทุกคนมาแล้วค่ะ เขายังใส่ชุดยูกาตะกันอยู่เลยอะยังไม่ได้เปลี่ยนให้เขานะคะ มาแล้วค่ะ โอเคแผนกทำสวนของเราแล้วก็ลงไปปลูกดีงามฉันรักพนักงานดิฉัน คุณเฮลารี่ขอบคุณมากที่ออกมาช่วยเราทำ outdoor นะคะ เพราะตอนนี้มีแต่เราทำ outdoor โอเค พนักงานหลายท่านพอทำ indoor เสร็จก็กำลังเดินมา outdoor กันละ มาช่วยกันปลูกองุ่นด่วนค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะจ่ายเงินเดือนพนักงานดีๆนะคะ เพราะว่าแต่ละคนดูแบบแข็งขันกันมาก โอเค บางส่วนก็ช่วยกันมาปลูกแอปเปิลที่น้องอลิสทำไม่หมดนะคะ อลิสก็ทำไปครึ่งเดียวเหมือนกัน โอเคสองคนนี้แข็งขันมาก ส่วนสองคนนี้ก็คือเอ่อตอนนี้เป็นเวลา <laughs> ห้าทุ่มอีกแล้ว Hell Factory ของเรานรกจริงๆ นรกสมชื่อนรกไม่เคยเปลี่ยน โซฟีไหวไหมลูก เออ เป็นน้องเราต้องทำใจนะคะ ต้องทรหดอดทน เดี๋ยวพนักงานรดน้ำเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวเราก็ให้เขากลับบ้านแล้วนะคะ สบาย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 ๆเท่ากับเที่ยงคืน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนค่ะ ยังไม่เสร็จมันเยอะมาก เข้าใจแหละมันมันใหญ่อะมี caprese salad อ่ะมีสลัดมีพิซซ่าโอเค แล้วก็ให้ทุกคนมากินข้าวกันอู้ครัวเล็กไปแล้วนะทุกคน เพราะว่าเราลืมไปว่าเราเปิดสองแผนกพร้อมกันนี่นะอู้พนักงานทานเสร็จก็ไปเดินตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ ว่ามันยังขาดอะไรอยู่ไหมอุ้ยบางส่วนมันขึ้นแล้วนะทุกคนนี่ต้นองุ่นของเราอลิสยังง่วนกับการเก็บจานให้พนักงานอยู่นะคะอ่ะเป็น ซี อี โอ ที่ดื้อก็ต้องทำต่อไปนะอลิส ซี อี โอ ตัวจริงก็มานอนเฝ้าสวนไปเลยสิคะขอบคุณสำหรับการทำงานที่หนักนะคะ คุณฮิลลารีคือตอนนี้จะพับแล้วอะคอจะพับแล้วอะแค่เดินแบบแจกเงินเดือนก็คือคอจะพับแล้วโบไหวแล้วค่ะ พนักงานมานอนที่โซฟาบ้านเรา คือขึ้นไปเตียงได้ขึ้นแล้วนะ Something just doesn't seem to be appreciated again. Why is someone complaining about the salary again? มีคน complain เกี่ยวกับเงินเดือนว่าน้อยเกินไปอีกแล้วนะคะ และอลิสก็คว่ำแล้วค่ะ ไปพร้อมๆกับพนักงานท่านอื่นๆเลย เร็วๆๆกลับบ้านกันให้หมดกลับบ้านกันให้หมด Thank you so much ตอนนี้อลิสนี่เกิดอาการต้องดูแลตัวเองหลายส่วนเลยค่ะ ทั้งอยากเข้าห้องน้ำทั้ง hygiene ก็ไม่ดีด้วยมาอาบน้ำแบบดีๆเลยลาเวนเดอร์โฟมหอมๆ ให้รางวัลน้องที่ปลูกอะไรทุกอย่างของเราได้อย่างประสบความสำเร็จมาก ซี อี โอ ลิลลี่คะไม่ทราบว่าคุณจะนอนเตียงที่ดิฉันซื้อมาให้หรือไม่ โซฟานี้เราซื้อมากะเอาไว้นั่งจิบชาอะไรอย่างเงี้ย อู้วันนี้ชีน้องก็ตัดสินใจใส่ชุดชาวไร่ชาวสวนค่ะน่ารักเชียร์โอ้ ก็คือมานั่งกินข้าวตรงที่แมวตัวเองนอน นอนผึ่งพุงอยู่ทำไมพุงลิลลี่มันใหญ่อย่างนี้วะ ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ไม่มีปุ๋ยธรรมชาติก็ใส่ปุ๋ยด้วยเมล็ดพืชพันธุ์อื่นๆไปเลยสิคะ คิวเต็มอะสั่งไม่ได้ไปอีก ไม่มีอาชีพไหนจะคิวเต็มไวไปกว่าอาชีพปลูกผักปลูกพืชอีกแล้ว วันจันทร์ตีห้าแล้วนะคะ วันทั้งวันนี้ก็หมดไปกับการทำไร่ทำสวนก็ผ่อนคลายดีนะอะแดดออกแล้ว เสร็จเราก็มาทำความสะอาดที่ craft nectar หนึ่งกลุ่มแล้วเราก็มา purchase ingredient potato กับ strawberry คือมันได้เยอะอะค่ะทุกคนอย่างละสองอย่างละสองจนกว่าเราจะปลูกเองได้อะเนาะเราก็ต้องซื้อมาเยอะๆก่อนอะไวน์บ่มล็อตแรกที่เราทำออกไปจาก skill อันต่ำต้อยด้อยค่าของเรา แต่เราก็จะหลอกขายชาวเมืองไปก่อนค่ะอะเหยียบย่ำมันลงไปเหยียบย่ำมันลงไปลูกโอเคละก้นจ้ำบะลงไปอร่อยแน่ อ่ะ ซี อี โอ ตรวจตรวจฟาร์มออร์แกนิกนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันจะต้อง from farm to bottle นะคะ จากฟาร์มสู่ขวด อลิสก็กำลังสงสัยว่าเราจะเพิ่มคุณภาพมันได้ยังไง ในขณะที่ level gardening ของอลิสยังไม่เต็มแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้ชีสงสัยว่าหรือว่าเราต้องจ้าง expert ที่เป็น gardener ในเมืองนี้หรือเปล่า ตัดภาพมาที่อีกฟากหนึ่งของเมือง ไอรีนสาวที่มีความเชี่ยวชาญด้านการทำสวนทุกประเภท Gardening Level อยู่ที่ระดับ สิบ อาศัยอยู่กับม้าหนึ่งตัวที่เธอรักมากชื่อไว้ มีความฝันที่จะเป็นแชมป์ขี่ม้า และอลิสจะต้องมาหาไอรีนคูเปอร์คนนี้เพื่อขอความช่วยเหลือด้าน Gardening ค่ะ และแน่นอนเราจะให้เขาลงเอยด้วยกัน ตัดภาพกลับมาที่บ้านนะคะ อลิสกำลังว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำแถวหน้าบ้านนะคะ มาเดี๋ยวเราให้ชีน้องขึ้นจากน้ำแล้วก็เดินทางไปหาไอรีนกัน โอ้โห แล้วมาขอความช่วยเหลือจาก Expert Gardener ทำไมหนูใส่ชุดนี้ มันวาบหวามไปไหมเนี่ย อ้าว มาถึงแล้วค่ะ น้องไว้ก็ออกมาต้อนรับเราเลย เราก็ทำการแนะนำตัวกับหมาของไอรีนเลยนะคะ My God วันนี้เป็นวันอะไรสักอย่างนะคะ ที่ทำให้ซิมเนี่ยต้องใส่ถุงปิดหัวนะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นนักธุรกิจที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่นะคะอ่ะรักกันแบบยังไม่ทันเห็นหน้า ซีรีส์เกาหลีไปอีกค่ะ อลิสดูชอบไอรีนจากใจจริงนะคะเนี่ย ไม่นะฝนตกพอเริ่มคุยกันไปสักพัก สงสัยจะต้องหลบฝนอยู่ที่บ้านไอรีนสักพักก่อนแล้วค่ะ จีบกันในคอกม้าเนี่ยแหละค่ะ ความสัมพันธ์ขึ้นเร็วมากเลยนะ ความสัมพันธ์ของการเป็นเพื่อนที่ดีก็ก็ก่อเกิดขึ้นในคอกม้า ไม่ก็ทุกคนแมแมวเออลิลลี่ no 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 ทุกคนเราเราเราพาลิลลี่กลับบ้านกันดีกว่าค่ะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเลย สาวของเราบอกว่าขอย้ายมาอยู่ด้วยกันได้ไหม I think our strong friendship got me thinking about how we should live together เราควรที่จะอยู่ด้วยกันแล้วไหมได้เราก็ทำเป็นเนียนค่ะ เขาจะย้ายเข้ามาอยู่กับเราแหละ ในฐานะเพื่อนนะคะ ย้ายเข้ามาอยู่กับเราเลย มากับพร้อมกับน้องไว้เลยนะคะ ถึงบ้านแล้วฝนตกหนักแต่เราต้องรีบมาโหมดสร้างกันก่อนเลยค่ะอ้าวฟาร์มม้าที่ตั้งใจจะทำมาเร็วกว่าที่คิดเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแสงสว่างเป็นโทนกลางวันนิดนึงค่ะ ม้าก็วิ่งอยู่อะไร ตามสระว่ายน้ำ ultra modern ของเราไปเลยสิคะ assign bed ให้น้องไว้ แล้วก็บอกน้องไว้ให้มานอนในนี้ด้วยจ้ะ จะได้ test ว่าใช้ได้ไหมนะวิเดี๋ยวก่อนนะ จะให้ชีนอนที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำที่นอนให้ ไอรีนนิดนึงค่ะ ห้องนอนไอรีนก็ทำให้อย่างดีนะว่าไม่ได้นี่เราให้เขาอยู่ฝั่งห้องนอน ที่ตอนแรกจะจัดไว้ให้น้องๆเราไปก่อนนะคะ วันนี้ก็ทั้งโอ้ตีสามแล้วทั้งฝนตกหนักนะคะ ก่อนที่ไอรีนจะทำงานในการ research พืชผักให้เราก็ให้เข้านอนก่อนค่ะ ความสัมพันธ์ค่อยเชื่อมพรุ่งนี้ เราได้ปุ๋ยแล้วทุกคน เดี๋ยวตื่นเช้ามาเก็บขี้ม้าเป็นปุ๋ยกันค่ะแอปเปิลเราก็ขึ้นอย่างสวยงามพรุ่งนี้ต้องเปิดบริษัทแล้วหรือไม่อ๋อไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพนักงานบริษัทจะมาเก็บองุ่นเราเดี๋ยวเราเก็บเองดีกว่าค่ะ คือสองคนนี้เขาไม่ชอบกันหรือยังไงวะเขามองหน้ากันแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะอลิสดูแลตัวเองในเรื่องห้องน้ำให้เรียบร้อยเสร็จแล้วอลิสก็จะไปทำกับข้าวไว้รอพนักงานก่อนที่เราจะไปเก็บองุ่นเข้ากระเป๋าก่อนเรียกพนักงานมาค่ะ มันคือเยี่ยวม้าค่ะ ฉันต้องปิดประตูนี้แล้วหรือไม่ฉันกะจะแบบว่ามองวิวสระว่ายน้ำสวยๆไงอ๋อ น้องม้าบอกว่าอยากเล่นลูกบอลเอาชอบใจ ชอบใจไปอีก เออค่ะ ลูกบอลไม่ได้นะน้องไว้เนี่ย เสร็จแล้วไอรีนก็มีหน้าที่ ten Garden ค่ะ เพราะว่า she Garden level สิบค่ะ แค่คลิก ten Garden she ก็จะทำทุกสิ่งเลย อ่ะ ตอนนี้นางก็กำลังทำวิจัยพืชผักของเราให้มัน excellent อยู่นะคะ เชื่อมือได้เลยอยู่ในมือไอรีนนี่เชื่อได้ ดูสิ่งนี้มันฟู่ฟ้ามาก My God ดูซิพวกนี้น่าจะ harvest ได้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ harvest all เลยค่ะ มันจะไปอยู่ในกระเป๋าเราแล้วเราก็เอาไปทำไวน์กันค่ะ From farm to bottle คือสโลแกนของบริษัทเราค่ะ ล็อตนี้ที่เก็บก็เลยยังเป็นองุ่นล็อตคุณภาพธรรมดาอยู่นะคะ อาจจะขายถูกหน่อยอะไม่ต้องขายแพงมาก What ทำทำงานอยู่ไอรีนคูเปอร์ thinks Alice is swell wants to become best friends อยากเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนแท้หนึ่งเดียวของเรา ได้เลย ตอนนี้ไอรีนก็กำลังเอามูลม้ามา fertilize หรือว่าใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ของเราค่ะ from farm to bottle ของเราเก็บทุกอย่างไปทำไวน์ค่ะ และเมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็เขาก็ชวนกัน slow dance หนึ่งกลุ่มค่ะ อลิสกับไอรีนในโหมดแผงควบคุมเขาขึ้นว่ามีความเข้ากันได้สูงมาก แล้วก็อลิส moodlet ก็ขึ้นมาเสมอเลยค่ะว่าชอบคนแบบไอรีนมากเลย ลงไหมเรือคู่นี้ลงหรือเปล่า มา วันนี้หมดวันแล้วทุกคนมานั่งดื่มไวน์กัน เข้าไปนั่งด้วยกันข้างในได้ค่ะ ใต้แสงเทียนไม่เอาเนาะโอ้ยจับมือแล้วหนึ่ง ความหวานในใจฉันขึ้นแล้วค่ะ อลิสเกิดอาการอลิสเป็นไรอะ dizzy from illness Alice can't tell if it's her or the rest of the world is spinning น้องเป็นไร น้องไม่สบาย แค่ดื่มไวน์ตัวเองแล้วป่วย ฮัลโหล อ้าว หมดไปอีกหนึ่งวันค่ะทุกคน พรุ่งนี้เปิดบริษัทกัน เช้าวันใหม่มีพืชผลต้องเก็บ ก็ใส่ชุดนอนเดินข้าม bridge มาเก็บไปเลยสิคะ ใกล้และง่ายดี พอเก็บเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวเราเรียกพนักงานมา เพราะดูสิ มีวัชพืช มีที่ยังไม่รดน้ำเต็มไปหมดนะคะ เสร็จหรือยังเนี่ย เก็บเยอะมากเลยอ่ะทุกคน คือองุ่นขึ้นทุกวันน่ะ มีทำไปยันชาติไหนไม่รู้อะเยอะมาก มันเยอะมาก อลิสยังเก็บไม่เสร็จเลยทุกคน เมื่อไหร่จะได้เรียกพนักงานเที่ยงแล้ว มันมี skill เข้าเกียร์ถอยม้าด้วยเหรอวะ เพิ่งเห็น อ๋อ เหลือพนักงานคนนี้คนเดียวที่ยืนในที่มืดมืดไปนิดนึงเนาะน่าจะติดไฟหน่อยถูกไหมคะอ้าวรดน้ำต้นไม้กันหมดแล้วค่ะ แล้วก็กำจัดวัชพืชให้กันหมดแล้วเนียบเรียบร้อย ส่วนเรื่องของการ research คุณภาพให้ขึ้นเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของไอรีนค่ะ โอเคได้ไวน์องุ่นมาขวดแรกจากไอรีนก็หมักเลยค่ะ ให้ shelf ข้างล่างเป็นองุ่นข้างบนเป็นแอปเปิลเนาะอ่ะจ่ายเงินเดือนค่ะ แล้วก็กลับกันได้แล้วค่ะ แมวดิฉันไม่ชอบ คนเยอะ <gasps> สามารถ first kiss ได้ทุกคนให้มันเกิดที่คอกม้าดีกว่าไหม เชียร์มากนะ เย้ ความรักก่อเกิดที่คอกม้าค่ะ Ask to be girlfriend กันค่ะทุกคนมาถึงขั้นนี้แล้วอลิสจะมีแฟนแล้วนะ เพราะเราทำสำเร็จในเรื่องของความรวยแล้วค่ะ วอดวัชพืชขึ้นอีกแล้วค่ะ ระหว่างที่อลิสเก็บผลไม้ทุกอย่างใส่กระเป๋า และไปนำไวน์มาเปิดร้านวันแรกกันค่ะ ระหว่างนั้นเราก็จะเรียกพนักงานมากำจัดวัชพืชให้เรานะคะ วันนี้ลาจากเรื่อง romance romance แป๊บหนึ่งให้น้องมาฝึก skill การทำแอปเปิลกับไวน์องุ่นกันค่ะ จะได้หมักแล้วก็ขายสักที ตอนนี้มีในขวดก็คือ Quality Normal เป็น Grape นะคะ อันนี้น้องก็กำลังทำ Grape ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะทำความสะอาดแล้วก็ให้ craft <gasps> อุ้ยทุกคน skill ขึ้นเราทำ potato กับสตรอเบอรี่ได้แล้ว จะขายหลากหลายได้แล้วค่ะ ให้ลิสเข้าห้องน้ำแล้วก็อาบน้ำสักนิด hygiene ไม่ดีค่ะไวน์นี้อร่อยเพราะอะไรไม่เคยอาบน้ำเลยค่ะในการทำไอรีนกับไวท์เนี่ยเคยได้ที่ สอง ใน Intermediate Endurance Racing นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเขาไปแข่งกันดูซิว่า เขาจะล่ารางวัลได้อีกไหม เป็นหนึ่งใน Storyline ที่เราต้องเล่นด้วยค่ะ คือศูนย์แข่งม้ายังไม่เปิดนะคะ แต่ว่าเราดูแลม้าแล้วก็ซ้อมกับม้าตรงนี้ได้ค่ะ ตอนนี้เขาอยู่ที่ level jumping สี่ ค่ะ agility ตั้งหกเนี่ยโห และแน่นอนค่ะ รุ่นลูกของอลิสก็จะมีความอยากเป็นแชมเปี้ยนค่ะเจ็ดโมงแล้ว เข้าไปแข่งได้แล้วค่ะทุกคน แข่ง jumping ดูสิว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่ ได้ที่ สาม เป็นไปได้ยังไง ออกจะเก่งขนาดนี้ใช่ไหม กลับบ้านเราก็ให้อลิสมาเร่งทำไวน์นะคะ เอาเป็นไวน์สตรอเบอรี่เพิ่มดีกว่าเพราะเราทำได้แหละ แล้วก็เป็น potato นะคะ เราจะได้รีบบ่มแล้วก็รีบขายมีหลากหลายชนิดเลยค่ะ อันนี้เป็นไวน์สตรอเบอรี่ from farm to bottle ของเรานะคะ อาจจะมีก้นกระแทกบ้างเล็กน้อยก็ดื่มๆไปเถอะค่ะ อ้าวทำการบรรจุขวดเรียบร้อยทำเองทุกอย่าง handmade สุดๆ สตรอเบอรี่จะเป็น lightly aged เหมือนกันค่ะ งั้นเรามาเริ่มขายองุ่นกับสตรอเบอรี่กันก่อนเลยค่ะ เอาสตรอเบอรี่มาไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาองุ่นมาไว้ตรงนี้สอง shelf ล่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ออกมาทีละขวดมาวางค่ะ เซตขายเลยสตรอเบอรี่เราก็ขายเป็นขวดนะคะ เราจะแบ่งบางอย่างขายเป็นแก้วด้วยนะคะ เรียงไม่เป็นระเบียบเลย เทอันนี้สัก สาม แก้วนะคะ แล้วก็เทอันนี้อีกสัก สาม แก้วค่ะ เทแก้วที่ สอง เผื่อใครอยากซื้อเป็นแก้วได้เลยกินที่ร้านแล้วก็จ่ายเงินได้เลยแก้วที่ สาม โอเค แล้วก็ set for sale ได้ตั้งแก้วละ หกสิบสอง แน่ทุกคนหืมธรรมดาที่ไหน อุ้ยขวดนั้นได้เก้าร้อยสี่ขวดนี้ได้พันสองถ้าขายออก โอ้ my god เปิดร้านอลิสเปลี่ยนชุดค่ะ ลุคนี้เลยค่ะ ลุค professional wine server ไปเลย สาม สอง เปิดแล้วนะ เชิญค่ะเชิญ เชิญเชิญเชิญอ้าวคุณลูกค้าสนใจไวน์สักแก้วไหมคะไวน์ from farm to bottle เลยนะคะ กรีดเป็นเวลาจะห้าทุ่มทุกคนขายจะหมดแล้วไม่น่าเชื่อ คือเรื่องเงินไม่สำคัญแล้วอะตอนนี้การสร้างธุรกิจไวน์นี้ให้สำเร็จสามารถเป็นเรื่องของรุ่นลูกอลิสได้ค่ะ แต่การขายประสบความสำเร็จเป็นไปด้วยดี ฉะนั้นเราจะ close แล้วค่ะทุกคน อ้าว ปิดจ้า ปิด อันที่เหลือหนึ่งแก้วนี้ดื่มเองซะเลย แล้วที่เหลือก็บ่มไว้ที่ร้านเนี่ยล่ะ เอาไว้ขายต่อ ไม่นะชีลิลลี่ป่วยค่ะ เราเลยต้องพามาคลินิกสัตวแพทย์นะคะ ลิลลี่ไม่กลัวเลยแต่ว่าน้ำลายน้ำลายไหลมากนะ ตอนนี้ หายหรือไม่ หายแล้วเด็กดีกลับบ้านกันไป โอ้ยไอรีนผู้ขยันขยันสุด ตอนที่เราไปขายไวน์ก็คือมาดูแลสวนให้นะคะ เราคิดว่าคู่นี้ควรจะแต่งงานกันได้แล้วนะคะ ดูซิว่าเรา propose ได้หรือยัง propose ได้แล้วนะคะ เราจะให้น้องอลิสเป็นคนขอแต่งงาน แต่งงานกัน เย้ ทุกคนจะอุ้ยมาก็มีท่าทีดีใจด้วยแหละ น่ารักมาก อยู่ดีๆก็รักและแต่งงานกันใน อี พี เดียวเลยค่ะ เอาสถานที่แต่งงานพร้อมอยู่ข้างน้ำตกลับกลางป่าค่ะ ชุดแต่งงานของทั้งคู่คือพร้อมค่ะ สวยมาก ให้เจ้าสาวทั้งคู่นะคะ เขามาโยนกันตรงนี้ โอ้ยเป็นภาพที่น่ารักมาก ตอนนี้ทุกคนก็กำลังวิ่งมาแลกเปลี่ยนคำสาบานแล้วนะคะ ทั้งคู่เป็นพิธีกรรมที่สวยงามมาก ถึงวันแต่งงานแล้วใน อี พี เดียวทุกอย่างรวดเร็วมากค่ะกำลังแลกคำสาบานแล้วก็สวมแหวนกันนะคะ แต่ถามว่าแขกมาฟังไหมไม่ค่ะ อ้าว slow dance แล้วค่ะ แล้วก็เช่นเคยมันก็ bug มากเลยค่ะ แขกก็ไปรวมกันตรงนั้นแทนที่จะหันมามองเรา แล้วก็ป้อนเค้กให้ไอรีนนะคะ พิธีการป้อนเค้กต้องมา จะป้อนหรือไม่ แขกไม่ได้สนใจเราเลยค่ะ เย้ทุกคนป้อนเค้กกันน่ารัก และก็จบลงด้วยงานที่ทุกคนเต้นค่ะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่จะมีลูกรุ่น rags to riches รุ่นต่อไปที่จะกลายมาเป็น Host Championship ค่ะ กลับบ้านกัน กลับถึงบ้านก็ไม่รอช้าค่ะ ทั้งสองท่านจะต้อง try for baby แล้ว น้องจะต้องเกิดมาเป็นเด็กที่พร้อมที่จะขี่ม้าให้เก่ง แล้วก็ดูแลกิจการไวน์ของเราตั้งแต่เด็กค่ะ ลุ้นกั้นหายใจมากอะตอนนี้จะท้องไหม โอ้ยอลิสท้องแล้วกำลังจะมาบอกไอรีนนะคะว่าในที่สุดก็ท้องแล้วค่ะ back to business ด้วยค่ะ แม้จะท้องก็ยังจะต้องเรียน skill การทำไวน์ผลไม้ให้ดีต่อไปค่ะ แล้วต่อไปนี้อลิสน่าจะไม่ควรจะชิมไวน์แล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็ต้องให้ไอรินชิมคนเดียวค่ะ ไม่ทุกคนเขาบอกว่าลิลลี่ตายว้ายไม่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 อลิสอลิสมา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 ร้องขอชีวิตจากกริมเดี๋ยวนี้ค่ะ ไม่นะทุกคนลิลลี่ oh my god ทุกคนลิลลี่ไปแล้วอะ อี พี นี้ทำไมเรื่องเรื่องเยอะมากขนาดนี้อ่ะ พอแล้วกับการตายของสัตว์ค่ะ ต่อไปเราจะตั้งค่าให้สัตว์ไม่ตายแล้วไม่ไหวแล้ว มาเราจะมาพยายามเพิ่มทักษะในการทำ nectar making ในการทำไวน์บ่มผลไม้ในขณะที่พยายามดูแลตัวเองให้ชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดมาด้วยนะคะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับ อี พี นี้ค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนจริงๆที่รับชมรอคอยแล้วก็ติดตามนะคะ ครั้งที่แล้วขอบคุณที่ <laughs> มีคนสังเกตคือเราไม่สบายค่ะ ใช่เสียงมันไม่ค่อยสบายแต่ไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ คือแค่เป็นภูมิแพ้อากาศเฉยๆเหมือนเวลามีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะจามง่ายแล้วพอจามเยอะๆมันก็จมูกมันก็จะบวมอ่ะทุกคนแล้วบางทีมันก็จะมึนอ่ะมึนมึนหัวเพราะว่ามันจามเยอะเหลือเกินเยอะจริงๆเออทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแบบนี้เนาะก็หวังว่า อี พี นี้จะทำให้มีความสุขแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปรับตัวที่มีอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับช่องนะคะไม่ว่าจะเป็นการไปหาดูอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมการเปลี่ยนระบบการอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะดูเงียบๆหายๆนิดนึงค่ะเดี๋ยวกลับมาโฟลว์แล้วเดี๋ยวจะกลับมาปกติแน่นอนค่ะยังไงก็เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะทุกคนขอให้มีความสุขค่ะ